สวัสดีครับอันนี้ก็ทำครบนะฮะ ทำครบใต้โคนเลยนะในผึ้งอยู่นี่นะฮะ ลงมาต่อยนะครับให้มาเอาออกนะปีที่แล้วก็2รอบนะปีนี้มาอีกแล้ว นะครับผม นี่ครับทำครบง่ายๆครับใบตองแห้งนะครับใบตองแห้ง นะครับ มัดโคนให้แน่นนะ รวบปลายมาหลวมๆครับ3 ปอก4 ปอก5 ปอกแล้วแต่ครับ แล้วแต่ความยาวของครบนะครบสั้นก็3 ปอกนะ ครบยาวก็5 ปอกขึ้นสูงสูงลมแรงๆต้นไม้สูงสูงนะกลัวมันหมดก็ยาวๆหน่อย นะช่วงนี้ลมแรงๆนะต้องมัดแน่นๆหน่อย ไม่งั้นไฟมันลุกนะเดี๋ยวมีดราม่าครับไม่ได้ <laughs> ช่วงนี้ไม่ดี นะครับ มัดครบง่ายๆบางท่านก็ถามมานะครบใช้อะไรทำนะใบไม้แห้งนะ ใบไม้แห้งกิ่งไม้แห้งนะที่เอาใบไม้สดนะมาห่อแล้วทำให้เกิดควันได้ทั้งหมดนะ ประมาณนี้
จะประมาณนี้
เสร็จแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้
จะ นะครับใช้ใบไม้เปียก
อันนี้ ใช้ใบไม้สดนะครับทำเสร็จก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ มาลุ้นกันนะครับวันนี้รังนี้นะ อันนี้ต้องขอให้ตัดกิ่งออกเลยนะครับ โอเคนะครับ
นะครับ เริ่มแล้วนะครับพรานผึ้งกรุงเทพนนท์ นะครับ หัวน้ำสวยมากนะครับ นุ่นพานมังกรครับ พานหนุ่มแดนมังกรสวยมากเลย ปึ๊บ ภาพนี้สวยมากครับ ตัดนะครับจะตัดหัวน้ำหวานแล้วนะครับ พานแมน อยู่ข้างล่างนะครับนู่นครับ พานแมนยกมือนะครับโอ้โหนะครับ
ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กันกับ พานนท์นะครับผมเป็นคนถือกล้องนะครับแล้วก็หนุ่มเมืองมังกรนะครับแล้วก็พานแมน วันนี้ อายมาสี่คน
ฟังจากเสียงนะครับฟังเสียงนะครับ น้ำใหญ่มากครับตัดแล้วนะครับ นี่นะครับหัวน้ำปิดตาสวยๆครับ
เฮ้ยหล่น อะไรเกสร แต่หนังสือใส่หลังถุงที่ผมมีนะ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับ
เดี๋ยว หัวน้ำปิดตาสวยนะครับผม
กว่าจะได้น้ำผึ้งมานะครับที่ท่านบอกว่าแพงนะครับ คือความยากลำบากของเรานะครับ
นะครับ ตัดหัวน้ำแล้วนะครับ
หัวน้ำนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม